สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ มีอะไรมาโชว์เต้นๆ ไปได้กล้วยแช่แข็งมาที่เขาต้มแล้วอยากกินกล้วยบวชชี วันนี้ก็เลยมาทำกล้วยบวชชีซะหน่อย ไม่ได้กินนานแล้วประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะ มันทำไม่ยากหรอกแต่ว่าไม่มีโอกาสเลย ไปเจอกล้วยสดๆก็หวีหนึ่งประมาณ20ยูโรหรือประมาณสัก ถูกสุดก็ประมาณ20ยูโรหรือ25 22ประมาณเนี้ยเพราะว่าเขาขายเป็นกิโลกิโลละ15ยูโรนะตามร้านเวียดนาม เพราะที่จังหวัดที่อยู่นี่ ไม่มีร้านไทยมีแต่ร้านเวียดนามร้านแขก ร้านอินเดีย เขาจะเอามาขาย แต่ก็นานๆจะเห็นทีนะตั้งแต่โคโรนาหรือว่าโควิดเนี่ยก็ ไม่เห็นวี่แววอีกเลยเห็นแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ก่อนโคโรนาจะมาได้มา1ถุงจัดการกันเลยเรา เขาต้มมาแล้วแหละเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเอาให้ดู ก็พอกินได้นะก็ไม่เยอะหรอก แต่กิน คนสองคนอะไรอย่างเงี้ยพอได้ อาวุธเราก็ครบแล้วเพื่อนๆมาดูกันเลยจ้า ก็มีเกลือ มีกะทิกล่องแล้วก็น้ำตาลทราย200กรัม กะทินี่ก็ประมาณ500กรัม กล้วย500กรัม เกลือ1ช้อนชา มากันเลยเรา ป่ะ ใส่กะทิกันเลย กะทิแค่500กรัม แล้วก็น้ำตาลทราย200กรัม แต่ยังไม่ต้องใส่หมดก็ได้ถ้ากลัวหวานก็เนาะ เผื่อ เกิดหวานมากแก้ไม่ได้อีก แล้วก็เกลือ1ช้อนชาแต่เราไม่ต้องใส่หมดก็ได้ก็ค่อยใส่ไป แล้วก็ชิมเอา นี่กล้วยหั่นเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคอยู่นะกล้วยเพื่อนๆ ใช้ได้อยู่ ไม่มีอะไรมากมายที่เราจะทำไม่ได้ใช่ไหม กล้วยในช่องแข็งถ้าเราอยากกินเราก็ต้องกินอ่ะ กะทิเราก็เดือดแล้วจ้า ก็ใส่เกลือไปเลยจ้า ก็ใส่กล้วยลงไปเราไม่มีใบเตยก็เนาะ นี่ งั้นแล้วเราก็จะได้กินสมใจ กล้วยบวชชีของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ได้กินสมใจนึกแน่ นี่ ก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆ ถุงละ3 ยูโร 50 เซนต์ เป็นครั้งแรกเลยนะอยู่มาจะ20 ปีแล้วก็เพิ่งจะไปซื้อจากช่องแข็ง เพราะโคโรนาทำเหตุสังเกตได้ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมากินเนาะเพราะว่ากล้วยสดไม่ขึ้นมา เราก็ต้องกินกล้วยแช่แข็งโดยละม่อม ปิดแก๊สจ้า แล้วเราก็ตักเสิร์ฟกันเลย นี่มันได้กินแล้วกล้วยบวชชี